แต่แม่
มีท่านเร็วท่านเร็ว
ก็พยายามที่จะดึงพ่อทุกคนเกลียดชังพ่อ
ท่านเร็ว
เรารู้สึกเห็นใจพ่อเนาะ ใช่ไหม แต่เราช่วยไม่ได้เรื่องของเรื่อง
ค่ะแต่หนูเป็นลูกหนูพูดอะไรไม่ได
ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ไม่รู้ มันเก็บ้เอาไว้ในใจอยู่หมด
ลองเยอะ
ใช่ไหมลูก
หนูสงสารแม่
เร็วนิดนึง
ไป
พ่อก็ มี ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิง
เหรอ
พ่อทุกคนแม่ต้องร้องไห้
โอ้
แม่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะแม่ก็ไม่อยากให้พ่อไปไหน
อยากให้อยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
หนูก็ไม่อยากเสียพ่อไป
เข้าใจหลวงพ่อเข้าใจพูดออกมาเลยลูกอยากให้ครอบครัวมีความสุขเหมือนเดิมลูกเป็นลูกแต่ลูกพูดอะไรไม่ได้ใช่ไหมลูกเป็นเด็กน้อย อยากให้ครอบครัวเป็นอบอุ่น รักพ่อด้วยแหละแต่อยากให้พ่อเป็นครอบครัวเหมือนเดิมถูกไหม
หนูไม่อยากให้พ่อมายุ่งเกี่ยว
เห็นใจพ่อมันเลยรู้วุ่นวายสับสนไปหมดเลยใช่ไหมลูก
ค่ะทุกคนก็เหนื่อยกับครอบครัว มีพี่ชายพี่ชายก็ช่วยแต่ช่วยอะไรไม่ได้มาก
เหรอเราเคยไปทำให้ใครวุ่นวายไหมล่ะลูก เราเอาตัวเราอะเคยไปทำไหมใครทำอ่ะเราพูดออกมา ไปทำยังไงให้วุ่นวายมันเลยตัวเราจิตใจเราเลยวุ่นวาย ครอบครัวก็เลยวุ่นวายเราไปทำอะไรใครมาก่อน ไหนพูดออกมาดิ ไม่ต้องอาย
หนูไม่เคยทำอะไร ใคร หนูพยายามช่วยคนอื่น
หนูไม่เคยทำใครวุ่นวายเลย หนูเคยโกหกใครไหมลูก
เค
เคย
ย
โกหกใครบ้างอ่ะ ไหนลองพูดความจริงให้หมดแล้วจะหาย แล้วชีวิตจะดีขึ้น หนูเคยไปปั่นหัวใครให้ใจเขา รู้สึก
หนู ไม่เคย
ไม่เคยแน่ใจ ไม่เคยทำให้เขาแบบรู้สึกแบบ
หนูโกหกเขา
โกหกใครล่ะ
โกหกเพื่อนโกหกพี่หนูเคยทำแต่หนูก็รู้
เคยผิดศีลข้อ3ไหมลูก เคยทำให้ใจเขาวุ่นวายกันเป็นไหมลูก เคยไปสับสนสับ
ไม่
หลอกใครหรือเปล่าลูก
หนูไม่เคยหลอกใครมีแต่คนอื่นเขามาทำให้หนู
ตั้งตัวให้ตรงลมสั้นๆเร็วๆพุทโธพุทโธพุทโธ
เคยให้ความหวังใครไหมลูก
ไม่ค่ะ
พุทโธ
ไม่เคยพูดให้ความหวังใครนะ
ไม่ต้องโยกนะแบบนี้
ถ้าหนูรู้จักใครหนูทำทุกอย่างเพื่อเขา
ตั้งตัวให้ตรงลมสั้นเร็วๆพุทโธพุทโธพุทโธ
แต่
แต่
พุ
สุดท้าย
เขากลับมา
ทโธพุทโธ
ผลตอบแทนของหนูก็คือความเสียใจ
สูดลมให้ใส่พุทลมเยอะๆพุทโธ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 
หนูเคยทำให้เขาเสียใจก่อนชีวิตต้องเปลี่ยน เข้าใจยัง แต่ว่าหนูเป็นคนดีไง พอหนูเป็นคนดีหนูทำผิดครั้งหนึ่งก่อนก็ต้องทำเราเลยต้องเสียใจ
คำที่ไม่สงบก็ให้พุทโธไว้ คำที่เคยลมอยู่ก็ลมสั้นๆเร็ว
หนูเคยไปทำให้คนเขาสับสนมาก่อนถูกไหมลูก ถูกไหมอ่ะพูดความจริงให้หมด
สูดลมเยอะๆพุทโธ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 
พูดแล้วชีวิตเราจะดี ตะโกนเด้อ
หนูเคยทำให้เขาเสียใจ
พุทโธพุทโธพุทโธ
ทำให้ใครเสียใจลูก
พุทโธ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 
ทำให้พี่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเสียใจ
นั่นแหละ
พุทโธพุทโธ
แต่กว่าหนูจะคิดได
นึกพุทโธก่อน
้
นั่นแหละ
มันก็สายเกินไป
พุทโธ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 
หนูขอยอมรับในสิ่งนั้น
นั่นแหละนะ
ค่ะหนู
พุทโธพุ
แล้วหนูรู้สึกติด
ต้อง
ทโธพุทโธพุทโธพุท
ในจิตตลอดเวลา
ค่ะ
โธพุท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 โธ
ลูกหนูก็เลยดูวุ่นวายตลอดเลย นะ เรารู้เหตุละ แก้ไขมันแก้ไขไม่ได้ตั้งแต่รู้ต้นเหตุแล้วที่ชีวิตเราวุ่นวาย
พุทโธพุทโธ คนไหนอยากร้องก็ร้องให้มีสตินะพอร้องเสร็จแล้วเข้าสมาธิ
นะ แล้วครอบครัวที่เราวุ่นวายเพราะว่าเราก็เคยทำให้เขาเสียใจ
อย่าให้เพลิน
นะ มันก็เลยอยู่ในครอบครัวมันไม่ลงที่หนูแต่บางทีไปลงที่คนอื่นพอคนอื่นกระทบมาเราก็รู้สึกวุ่นวายใช่ไหมลูก
ทั้งข้างนอกทั้งในครอบครัว
นั้นหนูให้อภัยขอขมาก่อนหนูให้ขออโหสิกรรมคนที่หนูทำให้เสียใจ
หนูขออโหสิกรรมคนที่หนูเคยทำให้เสียใจ
เจาะจงเลยใครเป็นใคร ชื่ออะไรไม่ต้องอายศีลข้อสามมันไม่เป็นไร แล้วสิ่งดีๆมันจะไม่วุ่นวายอีกลูก ถ้าข้อสามมันวุ่นวายมันก็คือวุ่นวายใจมันจะวุ่นวาย พอมันเป็นมันก็จะวนซ้ำวนซ้ำในเรื่องเดิม
ครูน้อยให้นั่งตรงๆที่คนนั้น
พอจะทำเหมือนจะชีวิตจะดีขึ้นวุ่นวายกลับมาเหมือนเดิมถูกไหมลูก
ไปนั่งตัวให้ตรง ใครที่ จะเข้าสมาธิก็ค่อยๆผ่อนลม
นึกในใจก็ได้ไม่ต้องบอกพ่อก็ได้นึกหน้าเขาแล้วให้ขอขมา
ผ่อนลมเบาๆ ผ่อนลมเบาๆผ่อนลมเบาๆผ่อนลมเบาๆแล้วก็นึกพุทโธเฉยๆไม่ต้องสวดมนต์
เราจะได้เป็นเวรซึ่งกันและกันเลย รู้แล้วว่ามันบาปรู้แล้วว่ามันวุ่นวายใจวุ่นวาย
ตั้งตัวให้ตรงตั้งหน้าให้ตรง
ฉันขออโหสิกรรม
ปวดก็หายถ้านึกพุทโธ
และฉันก็ให้อภัยสำหรับคนที่ฉันอาฆาตพยาบาท
ใครอยากหายปวดให้นึกพุทโธ
นึกหน้าคนที่อาฆาตพยาบาทนึกออกไหม เราอาฆาตคนอยู่พยาบาทคนอยู่ มีไหมลูก
ท่านวิมโลไปดูคนนั้นที่โยกอยู่มั้งครับ
เราจะให้อภัย
แถวข้างหลังดูที่ไม่ต้องโยกมากไม่ต้องก้มมากนะ
นับตั้งแต่นี้เราจะโชคดีแล้วจิตใจเราจะดีขึ้นความวุ่นวายในใจเราจะคลายออกไป ชีวิตเราจะดีขึ้น ไม่สับสนและวุ่นวาย
ปวดนึกพุทโธอย่าขยับนะนึกพุทโธเฉยๆ
นะ เบาใจหรือยังรู้สึกเบาลงไหม
มันเกร็งมันปวดมันปวดหัวคนไหนปวดหัวให้มัน
เอาให้หมดลูก
อยากร้องร้องอะไรทำอะไรมา
เดี๋ยวหลวงพ่อก็ อยากกลับแล้ว มันจะได้ไม่ค้างในใจ
ไปหยิกหัวใครมาไปทุบตีใครมา
มีเรื่องอะไรอีกลูก
ร้องหัวใคร
หนูอยากให้ครอบครัวหนูมีความ
เราไม่เดี๋ยวเรากลับไปแล้วครอบครัวเราจะดีขึ้นถ้าใจหนูไม่
มาเลย
ครอบครัวหนูเหนื่อย
วุ่นวาย
ถ้ากั้นไว้ไม่หายนะ
จ้าลูกอ่ะ
เราไม่ยอมใช้กรรมต้องใช้กรรมก็
ญาติพี่น้องไม่มีใครชอบ
เวลาร้องเวลาเราสำนึกผิดแล้วทำ
ครอบครัวหนูไม่เหลือ
ใครไม่
บาปแล้ว
อยู่คน
ชอบลูก
รู้แล้วมันทรมาน
ยายก็ ทะเลาะกันกับแม่
โอ้
บ้านติดกัน
ก็ทะเลาะกันนานหรือยังลูก
ตอนนี้ค่ะ
นานหรือยังลูก
ไม่นะ
เพิ่งมีเหตุที่วุ่นวาย
วุ่นวายมาตลอดตั้งแต่พ่อแต่งงานกับแม่มา
โอ้ ใจเลยวุ่นวาย เราเลยสับสนตลอดเนาะ อ่ะ นึกถึงคนที่เป็นญาติเราอยู่บ้านข้างๆ เราขอขมาขออโหสิกรรมตั้งแต่ภพชาติมาเราทำอะไรไป เราขออโหสิกรรม เราจะได้มีเวรซึ่งกันและกันความวุ่นวายเราจะตัดกันซึ่งกันและกัน นะ แล้วบุญที่เรามานั่งครั้งนี้ เราอุทิศส่วนบุญกุศลให้หมดเลย จิตใจเราจะไม่วุ่นวายแล้ว เราเคยทำให้คนอื่นวุ่นวายสับสน เคยทำให้โดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เราสำนึกผิดแล้ว สิ่งดีๆจะเข้าหาเราสิ่งไม่ดีมันจะได้คลายออกแล้วเราได้รู้แล้วเราได้รู้บาปรู้กรรมแล้ว ใจที่สงบเราจะรู้มีความสุขแล้ว คลายความรู้สึกบุญที่อาตมาปฏิบัติมา ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆบุญกุศล อาตมาขอแผ่บุญกุศลนี้ให้จิตวิญญาณเรา ขอให้จิตวิญญาณเราที่ทุกข์อยู่ข้างในลึกๆที่เป็นอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีขอให้มันคลายออก มาจากจิตออกจากใจความทุกข์ก็ได้คลายออกมาด้วยน้ำตาน้ำมูกน้ำลาย